Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
เอ้า
โอ้ย
กูงงเลยเนี่ยกูจำไม่ได้จริงเนี่ยนี่ลืมจริงนะเนี่ย
ไอห้องนี้ต้องมีความลับแน่นอน
น่าจะเสยขึ้นไปว่ามันต้องเสยมันขึ้นไปอ่ะ
ไม่โดนเลย
ไหนวะไปไหนล่ะ
นี่
โอ้ยเอาอยู่ไหน กูจับถัง มึงช่วยเสยมึงช่วยโยนมาสูงๆได้ไหมเนี่ย
โยนยังไงสูงวะ
เออ นิดนึงนิดนึงเอาไม่ถึง
เอากดผิด
โอ้ยโอ้ยนั่น นั่น
ไม่เห็นมีอะไร
มันตึดึงอ่ะ
เออ
มันตึดึงแล้ว
ไปห้องนู้น
เราเข้าไปห้องดู อาจจะมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ต้องบอกน้องๆนะครับพี่จำไม่ได้จริงว่ามันเกิดว่ามันต้องทำยังไงพี่ลืมจริงเนี่ย
ไม่ได้เล่นนานไม่
ไม่ได้เล่นนานมากไม่รู้กี่ปีแล้วต้องมาจับเกมนี้
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ไหนมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อ้าว
เพื่ออะไรวะ อันนี้ดิอันนี้ดิ
เอ้า
อ้าวแม่งศัตรูมาอีกเราจากศัตรูโยนใส่น้ำไอ้ตรงฝั่งขวามือนี่ดูดิ
เออ
มา ต้องลำบากกับ puzzle กูเก็บ puzzle นี่จังเว้ย โอ้ยโดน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 
ขึ้นยังไงวะ
ก็จับมันโยนไปเลย อุ้ย
ไม่ทำให้มันขึ้น
ก็งัดขึ้นไปไง อึบ เออ น่ะ
เออ
นั่น
โอ้
นั่นไงนั่นไงล่ะนั่นไงอ่ะแบบโอ้โหแบบนั่นหน้าตาดีอ่ะ
เอื้อ โอ้
โอ้
เอ้ย
โคตรเก่งเลยกูแบบ
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ให้ไปนี่วะ
เอ้ยยอโจโจโจยอเอ้ยกลับมากลับมาอันนี้เออไปนู่นไปนู่น
แล้วไอ้ฝั่งนั้นมันคืออะไรวะ
โอ้ โจโจโจไม่รู้เหมือนกัน
โอ๊ย
ยอโอ้โอ้โจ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 โยโอ้ เฮ้ยปลาหมกไปช่วย หล่อ อุ้ยปลาหมกไปช่วยโอ้โหหล่อ ปลาหมกยังหล่อเลยอะ
โอ๊ยโอ้โห
เจอกับกงเหล้าเอ้ยโอ้ยอโยยอโยยอยอโยเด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 
อย่าไปใกล้
ปลาหมวกหัวขาดหัวขาดหัวขาดเออตายแล้วเรียบร้อยขึ้น
ขาเหรอ อ่ะ
ไป
แล้วก็โดนไฟเผา
ขึ้นได้อ่ะ
เออ โอ้ย
คือแบบ puzzle มันแบบมันไม่น่าจะทำได้แต่ก็ทำได้อ่ะไปนู่นไปนู่นมานี่
เบื่อ ไปได้แล้วไปแล้ว
เออ มั่วมั่วเดี๋ยวมีเรื่องตีกันเป้า
เออ อะไรวะเนี่ยกดดิ
Interactive once a guardian มันจะกดดิ
อ้าว
มันจะกดดิ
มึงอะกด
กูไม่ได้กด โอเค แล้วกูอ่านจะอ่านหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่อ่านใช่ไหมโอเคครับ น้องๆอยากอ่านน้องๆอยากอ่านก็กดพอสแล้วก็อ่านเอาเองนะพี่ไม่อ่านให้ฟัง
มึงนี่แม่ง
เล่นครบทีไรไม่เป็นทุกทีอะ
เออ
อะไรวะเกิดมึงมีเสียงใครพูด
มึงซี
เออได้ล่วงไอ้บ้าทำกับกูล่วง
นี่ไง เออกูล่วงเลย
เอ้ยโจโอ้เฉียดเฉียดโอ้โจโจโอ้โจ โอ้โจอุ้ย
แม่งเอ้ย
โอ้โจโจโจวโจโจ เละ
เฮ้ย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 
บาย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 
ไม่
มันก็หายอ้าวมันก็อยู่ข้างล่างวิ่งเข้ามุมไปดิ วิ่งเข้ามุมไปจะได้หาย
เออ
เออนั่นแหละแล้วกูต้องไปไหนต่อวะ
แล้ว
เอา ต้องเอาศัตรูปลาใส่พัดใส่ใบพัดอะตอนเนี้ยหลักๆอะ ซึ่งศัตรูอยู่ข้างล่าง
เออ
กูต้องลงไปกับมึงใช่ไหมเนี่ย ลงไปก็ได้
ขึ้นไปขึ้นก่อน เดินเข้าไปใหม่ดิเป็นอะไรวะแดง
นะแดงๆเป็น concept art ช่างมันไม่สน
ไม่ต้องไอ้นี่
อยู่แล้วข้ามไป
ก็เมื่อกี้ก็โยนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ต้องโยนหลายๆตัวไงอาจจะต้องแบบ10 กว่าตัวให้พัดลมมันพังไงเข้าใจไหม
อ๋อเอาแล้วพังแล้วก็ตกลงข้างล่างอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ก็อาจจะพังแล้วมันอยู่อย่างนั้นเฉยๆไง
อ๋อ
มึงอะ ลงไปกับมันทำไมวะโอ้มันได้เรื่อง
เอานี่เขาเป็นผู้สละชีวิตในการผ่านด่านเลยนะเฮ้ย
งัดก็พอแล้วงัดเฉยๆก็พอแล้วสามเหลี่ยมก็พอแล้วงัดอย่างเดียวเดี๋ยวก็ล่วงอยู่หรอกมึง
จู้
อ่ะลงไป อ่ะลงไป มันไม่หล่นไปตัวนึงอ่ะ ช่างแม่งตรงนี้โดดข้ามไปได้ไหมไม่ได้
เอื้อ
น่ะเห็นไหม ตัวเดียวอ่ะมึงทำตกไปตัวนึงอ่ะทำให้กูต้องลำบากลงมันกับมึงอ่ะ
ไม่เกี่ยวเลยกูไม่ได้ทำตก
มึงอ่ะทำตก
มึงนี่
มึงอ่ะเป็นคนทำตกกูจำกูเห็นเลยกูเห็นอ่ะ
แหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ป่ามีดป่าหมวกแม่งเลยว่าอย่าจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่ม จิ้มนี่นะศัตรูไม่ออกจากฉากโอ้
ก็
ป่าหมวก เรียบร้อยไป
ไปขึ้นข้างบนได้ไหม
ต้องอ้อมเงี้ยเหมือนเดิม
โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ไง
นะ
มีทางขึ้น
อ้าวไม่บอกกูช้าช้าช้าโอ้ช้าตลอดช้าตลอดมึงอะช้าตลอด
ไม่เกี่ยวกับกูเลย
เกี่ยว
ไปกลับหรือยังไง
กลับทางนี้ดิก็มึงขึ้นทางนี้ได้จะปีนทางนี้ทำไมล่ะ
นึกว่าจะขึ้นอีก
ขี้เกียจ
ผมก็เริ่มยาวเนี่ยตัด
มึงตัดไม้มึงจะเกี่ยวอะไรกับผมมึงเนี่ยฮะ
อ้าว
ได้เนี่ยมาแล้วแต่ไปพัดทำไมมันจะหมุนอยู่อะ
หยุดแล้วเนี่ย
หยุดแล้วอุ้ย มันหมุนอยู่อ่ะกูโดนหัวกูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้
น่ะโดนหัวกูเห็นไหมเนี่ย
มันต้องอีกรอบเหรอ
ฆ่ามันเถอะ รำคาญกูฆ่าแม่งเถอะ
มันต้องเอาขึ้นอีกรอบวะ
ขึ้นได้แค่ทีนี้ก็ได้กูว่า
เออ อ้าวไม่ตาย
มันไม่ตายไหมมันไม่พัดให้มันตายอ่ะ
ไปไปไป
ยอโย ยอโจ อ่ะกูฆ่าก็ได้อ่ะ
โอ้ เอา
ขึ้นลงลงซ้ายขวา
กดมั่วใช่ไหม
ใช่กูจำไม่ได้
ขึ้นลง ขึ้นสามเหลี่ยมเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องไปใช้หรอกปล่อยให้ตายก็ได้ เอามันจะไปอุ้ยอุ้ย
ก็ต้องไปเอาอยู่นู่นดีกว่า
เออนั่นแหละเราขึ้นทางนี้
เออ
ต้องโดดตรงจังหวะ
มันก็ยังขึ้นไง
นี่ไง เอาเกาะอยู่นี่นี่ว่ะ
เอา
กูก็ขึ้นฝั่งนู้นเถอะกูยอมแล้วไปไปไปขึ้นทางนู้นเถอะ
เออ
ไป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 
เสียเวลาเนี่ย
puzzle มันแบบยังไงไม่รู้ว่ะเกมนี้ puzzle มันทำกูงงมากเลยตอนนี้ puzzle มันเนี่ย เออเหนื่อยเหลือเกินอ่ะ ไป
ไป
ไม่สนตัวศัตรูละช่างแม่ง
เอาไม่ทันนี้
ปีนละ
มันมีศัตรูเนี่ยตรงนี้มันมี
วิ่ง วุ้ช ไม่ช่วยอะไรเลย
อุ้ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างช่างมัน แบบ <laughs> ต้องโดดเข้าประตูด้วยนะ และ
เมื่อกี้เสียงอะไรวะตึง
ศัตรูไงมันโดดอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเรามันโผล่มา
อ๋อ
บอกเนี่ยมันก็พูดอยู่ว่าใช้พัดลมที่อยู่ข้างหน้าเป็นประโยชน์ ฮึบ รำคาญขอสักตัวเหอะ
เอา skill โว
skill มูก็จะลืมดูไงลืม ไม่ใช่ไม่ใช่ทีม attack skill มูไหนวะ
ล่างล่างสุด
head control ขวาซ้ายซ้ายขวา ซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้ายโอเค
เออ
อ๋อ แล้วมันจะกดกูทำไมเนี่ย
เอ้าทำไมกดไม่ติดวะ
ซ้ายขวาขวาซ้ายไอ้กดสี่เหลี่ยม <laughs> กดผิดปุ่ม
เฮ้ย
<laughs> กว่าจะติดไอ้เหี้ย เอาไป ซ้ายขวาหน้าหลัง
มันควบคุมหมวกได้
ใช่ข้างหลังมีทางควบคุมหมวก มันคือพลังอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือควบคุมหมวกอะไรเงี้ยเนี่ยต้องไปฝั่ง ขึ้นนี่แล้วขึ้นนี่
โช เออ เออ
หน้าตาดีขึ้นเยอะอย่างเงี้ย หล่อขึ้นเยอะ
เฮ้ยเหนื่อย
เราจะผ่านแม่งกินมาคลิปนึงเลยอะ อ่ะเกิดอะไรขึ้นนี่ก็จะกดดาบมาให้เราใช้ นี่ไง โอ้โหมันแบบมันไม่ puzzle ไม่โคตรจะไม่ make sense อ่ะคือแบบวิ่งมาตั้งไกลเพื่อกดตรงนี้แล้วเพื่อจะกลับไปเก็บดาบโอ้ยสุดๆอ่ะ
เออ อุ้ยอ่ะ
แบบ โดดตรงนี้ก็ได้พี่เอ้ยตรงนี้แหละ
เออ เออกูโดนด้วย
ไปไม่สน bye bye แล้วเจอกัน part หน้าไม่ใช่
เจอปืนนะครับ
เจอปืน ยิงแม่งใช่ไหม
เออ
โอ้ย ต้องวนกับไอ้ตรงหินนี่อีกนะโคตรลำบากกูเลย
นี่ไงเจอปืนหิน
โคตรลำบากกูเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชุบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงทำยังไงให้กระโดดไกลวะ
ก็กด R1 แล้วก็กด X ไง
อ๋อโอเค
skill มันนั่นน่ะ
ไอ้ยมึง
ไปไม่ต้องสนละกูโดดข้ามหมดแล้วช่วงนี้ว้าว โดดแล้วนะครับ โอ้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 
เอ้ยกูหลบได้
กูโดนอยู่คนเดียว อะไรวะ ไม่ต้องห่วงหรอกมึงก็เจ็บกับกู
เออ
ไม่ต้องห่วงหรอกเราโดนเราเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บเหมือนกัน
เพื่อน เจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน
Air Combat ว้าวว้าวนั่นแหละ
ตายแล้วร้องเพลงเก่า
ไอ้กู จะโดดาบไม่
น้องเขาอายุ น้องเขารู้อายุเรา
ดาบต้องเป็นของกู ดาบเป็นของกู
เฮ้ยเอาไปกูเอาเอ้ยจับ
ไม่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 
เออ
ดาบของข้า เอาคืนมาทำไมเจ้าถึงทำอย่างนี้ โอ้ยปั่นปั่น ปั่น
อ๋ออ๋อ
ว้าจอ
เยสคอมโบใหม่ โดดไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้จ้าโอ้ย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 โอ้
ไอ้ดาบมันบังคับยากขึ้น
ยโอ้ย โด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 โยโยโยยาโย
อุ้ย แม่งฟิตต่อตัวกันด้วย
combo combo ปั่น ป่าหมวกแม่ง
ตาย ดาบของข้า
โยโยเอือไม่เจ้าป่าหมวก
ดาบรักของข้า
โชริวเคนไม่โดนเรียบร้อย
ดาบรักของข้า
ไม่ได้ใช้หรอกเดี๋ยวก็ได้ทิ้ง
ทิ้งทำไม
ดาบกากาของมึงอะเดี๋ยวก็ได้ทิ้งไม่ต้องถามกูหรอกกูก็ไม่รู้พูดไปงั้นแหละ
เดี๋ยวดาบก็พัง
เดี๋ยวดาบของแม่งก็พัง เจอแชงซุงด้วยใช่บอสแชงซุงก็มี บอสแชงซุงเป็นบอสธรรมดาใช่บอสธรรมดาแชงซุงเพราะมีบอสใหญ่กว่านั้น
สู้อีกเหรอ อ๋อ
ใครที่ดูมันก็แบบมาจะรู้ว่าบอสใหญ่จริงๆคือชาวคาน
สองพัน
คือเขาไปเช่าคานอยู่อะไรเงี้ยเขาไม่มีคานของเขาเขาไปเช่าคาน
สู้ไอ้เนี่ยนะ
แชงไอ้แสงสม อ๋อ
หน้าตา
แก่แล้วไงแต่มันมีพลังในการดูดวิญญาณอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ตัวเองหนุ่มขึ้นอะไรเงี้ย
แปลงร่าง แปลงร่างให้ด้วยใช่ไหม
นี่ใช่ กลายเป็นแสงสม
นะครับ
มา โอ้แต่ปุ๋ยไม่กินปุ๋ยอ้ว
ไอ้นี่มันใครวะ
โดนปุ๋ย แชงไอแชงซุงไง
วันนมเหรอ
นี่ตัวมันเลยเนี่ยนี่ตัวแชงซุงมันเลยเนี่ย
อ๋อ
เอออ้วเออแล้วกูน้อยมันเตะทำไมวะเนี่ย
เออ
จับมาให้ต่อยมันจับขึ้นมาลุกขึ้นนะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกลุกกูต่อยแม่งเลย
ต่อย
สวัสดีครับ
ดูไม่ได้เลย
อีกไม่นานวิญญาณของเจ้าจะเป็นของข้า เฮ้ย ฆ่ามันซะ คือมึงก็ฆ่ากูได้แต่มึงไม่ทำให้กูฆ่ามันสอนน้องมาสักเสร็จกูอะจังหวะเนี้ย ลุกขึ้นเพื่อนเอ้ย เราต้องทำลายเจ้าผลึกวิญญาณนั่นเนี่ยผลึกวิญญาณเนี่ยจะทำให้โลกมันกลับเป็นรวมกันไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันเราต้องจัดการซะก่อน มีดาบ แล้วเมื่อกี้มันไม่มีดาบวะ
อ่ะ
เจ้าโชว์ปาดหมวก
มึงก็มีหมวกของมึงไง
วิยาวิโยวิยาวิโย
ดาบพังแล้วดาบพังแล้ว
พังแล้วกากว่ะดาบมึงเนี่ยไม่มีความหมายอะไรในการต่อสู้วิยาวิโยวิยาโจโจจ้า วิโจ
เออไป
ยาโจโจ ยอ
อ๋อ
วอ เจ้าปลาหมวกไม่โดนเจ้า เฮ้ยเจ้า
เอาฟรีได้ป่ะเนี่ย
จุดได้ฟีดได้ ไม่ได้อย่าคือท่าไม่ตายมันนะ เอา
โอ้
<laughs> มุมกล้องแม่งมั่ว ไม่ยอมไม่โย ไม่โย ปั่น ไม่โดนใครเลยแม่งเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดย้ายเพิ่มเลือดอ๋อ อ๋อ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 เออ
อ้าว
ขวาขวาซ้ายสามเหลี่ยมฆ่าแม่งสองคนเนี่ยรำคาญ ปาหมวกโดนหนึ่งตัวซ้ายขวาหน้าหลัง เรียบร้อย ชิงชิง
มัน
มันติทาราจี โอ้ยโอ้ยโอ้ยยาโย
เอ้า
ยาโยยาโยอ้าวติด
มันใช้ดีไม่ได้เหรอ
เรียบร้อยตายไปทำลายผลึกมันซะ
เออไป ทำไมไม่รู้
เฮ้ยจ้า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 โอสิพี่โอ
โอ
เออโอสินั่นแหละ เรียบร้อย เฮ้อ ไม่ได้แดกกูหรอกกลับ
แล้วมันไม่เฝ้าให้เสร็จไปเลยวะ
ใช่ไหม
เออ
งงเนาะ
คือมึงละไว้ทำไม
เกม ถึงบอกเกมนี้มันไม่ค่อย make sense หรอก ในเรื่องไม่ make sense หรอก
แม่งทำเพื่อใคร
บอ ในเรื่องไม่ make sense หรอกเฮ้ย
ดาบลงหน้าอะไรเออ
ไม่ เสร็จเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โจโจ ไป ต้องแล้วก็กลับคราวนี้กลับมันมีประตูแดงอีกอันใช่ไหมกลับไปประตูแดง
ใช่ แล้วประตูแดงสู้ใครนะ
น่าจะเป็นสกอร์เปียนไม่ก็โกโล ไอ้ยักษ์สี่มือ
อ้าวสู้สกอป อ๋อน่าจะแบ็คสี่มือมั้งสกอร์เปียนยังไม่เสร็จ
นั่นแหละสักคนหนึ่งแหละ สักคนหนึ่งช่างแม่ง
มึงเอา skill ดิ
ฮะวันลึ ไม่เตือนกูนี่กูเหลื่อมจริงนะเนี่ยกูเหลื่อมจริงนะเนี่ย
กูเรื่องเหรอมึงเรื่องเหรอ
<laughs> กูเหลื่อมจริงนะเนี่ย เฮ้ย นะมันจะเปิด
คันหัว
นี่มีอันนั้นนะมาหนึ่งอันนี่ฮะอันนี้นี่เอง งั้นกูอัพเลยแล้วกัน
เออ
special สี่เหลี่ยม อะไรสี่เหลี่ยมนั่นแล้วหายตัว
แล้วก็
หายตัว ไม่ค่อยได้ใช้ท่าหายตัว
R2
R2 ถ้าจับทุ่มนี่หว่าใช่ไหม
R1 R2
R1 R2 จับทุ่มแล้วก็กระทืบ
power
ไม่ค่อยได้จับทุ่มอ่ะ skill กูไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเอานี้แล้วกัน ปาหมวกแบบมุนๆได้ไม่รู้ทำมาเพื่ออะไรก็เหมือนกันไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันแต่ไม่มีประโยชน์เลย โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยชอ โอ้ยโดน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 อุ้ยยูโจโชเชโชโชขาดเป็นชิ้นๆอุ้ยยู สับไม่โดนมันยู สับช้ามายูโอ้ยโอ้ยโอ้ยยูสับ มันยู
ตายเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้โจโจโช
ตายไป
ยูสับ
มึงจะสับทำไมกู
ยูสับ กูปาทิ้งก็ได้ <laughs> กูปาถึงของแม่งเลย
เอามาให้กูดีกว่า
ยาวโย ยาวโยเรียบร้อยดาบล่วงเสร็จไปเก็บต่อ <laughs>
ฮะ
อีก save หนึ่งนะ
เซฟ
save ก่อนแล้วเดี๋ยวจบ part ที่นี่ก่อนแล้วกันอย่าลืมชอบก็ไลค์30นาทีพอดี 30นาทีพอดีอะ
กี่ไลค์วะ โอเค
โอเคนะก็จะเจอ part หน้าครับก็โอเคไปละ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ให้การสนับสนุน channel ของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยอ้าวเมื่อดูแล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ